โอ้ยแต่เนื้อ โอ้สุดยอดนี่แต่เนื้อ เอา เอาครับเฮ็ดน้ำจิ้มก่อน จิ้ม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 ใส่ลงไป อูมามิ ผงดีครับ ใส่ลงไป ดีดีดี เอามันขมๆเลย ไม่แห้ง ขมบ่วะ เอาใส่น้ำปลาลงไป โรยหน้านิดนึง ให้เป็นเป็นตะกินจักหน่อยเนี่ย นี่เอามาบานนี้กินได้แล้ว แจ่วเสร็จเรียบร้อยเต็มถ้วยอัญญะบ่บานนี้ เลยพี่ โอ้ยตกเหียแล้วมันบ่ได้กินดิ นี่ตับ ตับครับ อือพี่ ตับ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  นี่ของแท้พี่ ตับ ว่างไปบ้าน บ่พอเด้นั่น นี่ก็ตับ เพี่ พี่น้องนี่ก็ตับเด้นี่ ตับมีสองตับ ตับบ่พอได้บาทนี่โอ้นี่ เดี๋ยวครับ ปลาขี้ริ้วพี่ เอามาอีกพี่ ปลาขี้ริ้วนี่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  นี่ เอา กินแม่นเบิดนี่ละผู้ใดสิว่าเป็นปอบก็เป็น อือ อือ นี่ เอาลุยบานนี่ เอาหั่นได้บานนี่ ยืนก่อน นี่ หั่นโอ้สิตอนใหญ่โพดป่ะ
เป็นอะไรบ้าปะเนี่ยพูดคนเดียว
นี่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  นี่เอา นี่
ไม่ค่อยดีแล้ว
นี่ อ้าว นี่ขวมเด้อนี่ขวมบ่ได้เด้อนี่ อืม อ่ะอันนี้นี่ครับนี่เอา เอาลอง ตอนสองตอนเบิ่งก่อนเด้อนี่พี่น้องเด้อลองเบิ่งก่อน เอ้ยนี่ อุ้ย แก้วกัน แก้วนี่บ่ต้องอธิบาย <laughs> ทงดีทงไงเกือบเบิด นี่พี่น้อง เอาลุยนี่ครับ กิน อือหือ โอ้ยหัวหน่อยเลยข้าง หวานจ่วยจ่วย อืม อือหือ ใครอ่ะอืม แก้มละนี่ค่ะ อือหื
พี่เป็นไรเนี่ยกินคนเดียว
อ
อยากกินตับจังเลย
นี่
โอ้ห้องน้ำเปิดดูหมู
หวานหวาน อืม อือหือ อ่ะมา ข้างแตก สุดยอดแซ่บ
ตอนนั้น แซ่บไปใช่ปะ
อืม
อร่อยเนาะอยากมีมีกินอีกเลยอะ อะไร ไอเนี่ย อะไร เนี่ยละหมูเนื้อเนี่ย แซ่บว่ะทำงี้แซ่บหมู
ลองเบิ่งพี่น้อง
แซ่บแซ่บกับต้มมันคนละอย่างต้มเล็กแบบต้มน้ำมันเป็นนิดเดียวมันข้นเหมือนผัดกะเพราอ่ะ
โอ้บ่ต้องบ่ต้องใส่มีดแล้วฉีกเอาเลยอืม อืม อืม ทิ่มมีด เนี่ย
ช้อนก่อน
นี่ครับ อืม อืมอ่ะ อืม ขาดอีกอันนึงนี่ตัน
หมดแล้ว
อืม
มีเลยร้องว่ะ
พอดีไหม อ่ะออกพอดี
อืม
กินตัวเดียว
น่ะ
ยิงแค่สองตัวทางนั้นเลยพออีกตัวที่ว่าถอดง่ายก็ต้องยิงเฮ้ยยิงไว้เพราะว่ารูเดี๋ยวรูมันรั่ว แล้วแป๊บนึงจะขึ้นไป เดี๋ยวอิ่มจัดแล้วทำงานแล้ว
นี่มันใหญ่เด้นี่นู่นครับ
ไม่ให้ทำเมื่อเช้าถ้าไม่จะรู้
อืม
นะอย่างนี้นะหนูใส่
อ่ามาจิ้มบาดนี่เฮาอืม อืม
ทำเป็น
อืม อืมปันข้อหน่อยเกียกตมคุเลงทุเลงอยู่ อึ๊บ
ตั้งตั้มนะ ตั้งให้ตั้งนะ
โอ้
ยังเลย
มันคือต้นใหญ่แต่ต่ำต้นนี้
เนียนนะตั้มเนียนน้ำยอมให้ตังเนี่ยทำให้ตั้งตังให้ตั้มเนี่ยยังเลยเนียนเลย
ครับพี่น้อง กินน้ำกัน แซ่บๆกินน้ำกันแซ่บๆ
ยังก็ลืม
อืม
มันจะอาบน้ำสระผมยังไม่อาบ
จีเนียนนะนั่นจีเนียน
โอ้เอาแบงค์ร้อยพี่ไปดิแบงค์ยี่สิบไปทอน
เอามันเยอะแบงค์ร้อยมีอยู่
เอาแล้วเดี๋ยวอีกยี่สิบไม่มีทอนอีกเหรอ
เอามาดิเอาแบงค์ร้อยมา ตามมา
แบงค์ร้อย
ก็มาดิ
ไม่สิบหายากอะจังหวัด
มันหาบ่ยากตกย้ำมันบ่มีมันก็หายากขาดไปแลก
เรามีแต่หา
อืม
นะ
เกียดไปหาแลก
มีหาอีกเดิม
อะไรนะ
แล้วไม่มีก็ไปหาอีก
เออ
ยี่อ้าวเท่าไหร่เท่าไหร่
ให้ไปแล้วไงสามร้อยไงพี่ให้มันโอนเท่าไหร่ล่ะ
อืมครับ
โอนอะไร โอนอะไรก็ให้มัน
สี่ร้อยหนึ่ง
เออสี่ร้อย
เหรอ แล้วพี่โอน
เอาไปไว้มันไปเลย
แบงค์ร้อยหมดแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาอยู่กระเป๋าเออเอา
ไปเอามาให้
บอกเขาแบงค์เอาแบงค์ร้อย
ไอ้ยี่สิบไว้ทอนไงไม่มีเขา
อืมสดๆเลยตับเนี่ย อืม สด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  หวานจ่วยๆอืม
ฮะ
อืม
อยู่ใน
อืม สุดยอด เอา
เย็นๆอือหือ นี่ยากจังเลยอะสมุนไพรมีด้วยอ่ะ ใช่เลยพ่อจะรอตรงนี้
ครับอืมอ่าลุย
นี่ผมลงด้วยแต่คลิปพี่ไม่เดิน
ครับ อ่าพริกเผ็ดครับ
ถ้าเดี๋ยวตอนเย็นลงมาจ่ายนะ นี่เหรอ
อืม ว้า คักบ่ยัง
ไปว่างว่างไว้เออนะ เออ นี่
นี่มีอย่างดี
ไปเรียกเขา เขาเขาเรียกหา
เอาเราเขาเอาเราเขาเอา
มันไทยเซ่แต่เป็นข้าวตัวกันเลย
อืม
เออไหนก็ตายแล้วคนที่หลัง
อันนี้ไม่ต้องใส่มีดเนี่ยเลยฉีกเอาเลยครับ ครับ
ไม่ใช่นะ
แล้วรถอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยมีสุดท้ายเลย
มีหรอกเชื่อกูนี่พอก็ท้าไปหมดหรอก
วิ่งส่งให้ไหนอะไอไอไออพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมไหน
อ่า
ฝั่งโน้น
คัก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 แซ่บ อ่า แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม ครับน้อง เลือด
เออ เออ นั่งดูที่ว่าถ่ายคลิปเนี่ย
อืม
ดู เปิดเปิดเปิดกล้องไหม เปิดกล้องเปิดกล้อง ทำไมไม่
อืม อืมอันนี้ไม่ต้องใช้มีดฉีกได้เลย ฉีกเลยอ่ะ ฉีกกินเลยครับ
อย่าพูดดังก็ถ่ายคลิป
อืม
อะไร ไม่เห็นกล้องจะไม่เห็น กล้องจะหันไปต้นสัก มาแล้ว
อืมไฟดีครับไม่ต้องใช้มีด
รอเราไปถ่ายเสร็จจะได้จุ๊บ
อืม
เรื่องมันถูกมาใหม่
อ่า
ฝนมาแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วว่าหลังคา ฝนตกแล้วอ่ะ
อืม ครับครับ
ตอนมา
ว้าย เผ็ดเสียดายเผ็ดโพด ครับ มันแซ่บอยู่แต่เผ็ด อืม
เรียนหมุน food หวานมาก
หนึ่งคำก่อน
ลองลอง
อืม ไงครับ อ่า เนาะ ไปไปฝนตกไป ได้คือไปไร โอ้ยฝนตกห้ามแล้วพี่น้องเลย เอาเอาคลิปนี้พ่อไปทำยังไงพี่ครับฝนฝนอะไรแล้วไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมแซ่บแซ่บแซ่บ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง คักตกคักฝน